<chuckles>
พอดีเครื่องเต็มขออนุญาตนะคะ
แม่ตะเคียนลงโทษ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินนะคะก็อยู่ที่อ่าวัดอะไรนะแม่
วัดหนองคล้าใต้
วัดหนองคาใต้นะคะ ที่นี่เขาได้โชคกันนะคะอ่าแม่ตะเคียนสองงวดติดเลยใช่ไหมแม่ได้
ใช่ค่ะ สองงวดแล้ว
ได้เลขอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ งวดที่ งวด งวดแรกที่เขาได้ ก็คือได้ แปดเจ็ด ตัวเดียวค่ะ
ได้เจ็ดตัวเดียว
อ่า งวดที่ผ่านมาก็ได้ แปดห้า อีกตัวหนึ่ง
สองงวดติดเลย
สอง งวดติดเขาได้ แต่งวดนี้เป็นงวดที่ สาม
ค่ะ
ก็เลขที่เขาได้มามันก็ หลาย ๆ คนก็คือว่าชอบเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วทำไมเห็นตัวเดียวกันคะแม่เขาเห็นที่ต้นตะเคียนเลยเหรอคะ
ก็เห็นถามว่า เขาก็บอกว่าได้เนี่ย เห็นอยู่ในต้นตะเคียนนี่แหละค่ะ
อ๋อตั้งแต่เจ็ดแปดเนาะที่ว่าถูกกันตรงๆแล้วมาแปดห้าอีกไม่ต้องกลับด้วย
ค่ะ เจ็ดแปดก็ได้ ค่ะ ก็ได้แปดห้าไม่ต้องกลับ
รวยกันทั้งอำเภอ
รวยกันทั้ง ทั้งจังหวัดเลยแหละดังกันทั่ว
ทั้งจังหวัด
ทั่วสุรินทร์
ดังมาก
สุรินทร์ สุรินทร์เขาก็มา
ค่ะ โอ้รวยทั้งจังหวัดเลยใช่ไหม
สุริ สุรินทร์เขาได้หลายแสนทางสุรินทร์
ค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อเช้าเขาก็มา เมื่อเช้ามาเพื่อว่าจะมาคิดว่าบวงสรวง แต่วันนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้บวงสรวงไงคะ
ค่ะ
วันนี้เพียงแต่ว่าย้าย ย้ายแม่ตะเคียนขึ้นจากตรงที่ลุ่ม เอาขึ้นมาไว้บนฐาน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็เสี่ยงโชคกัน เขาก็ได้โชคกันไป ค่ะ
ถูกทั้งจังหวัด
อืม
อือหือแปดห้าคือตรงๆเลย
น้องคนนั้นเขาได้หลายแสนอะ
หลายแสนเลยเมื่อกี้ที่แมคโครมาเขาได้กี่ใบนะแม่
ก็ อ๋อ แมคโครมาเขาได้ สิบเอ็ด ใบ สามตัวหน้า
สิบเอ็ดใบ คือเขายกมาใช่ไหมคะยกมาให้
แมคโครเขาเป็นคน น้องเป็น เขาเป็นคนที่ช่วยมาทุกอย่างไง เอาแมคโครมา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เอาแมคโครมายกขึ้น
งวดที่แล้ว ค่ะ
ค่ะ
ได้เลขอะไรคะแม่งวดก่อน
ให้หลวงพ่อสวัสดิ์ถือวันที่หนึ่งหลวงพ่อผู้ขาเลยซักเถบวงจีวร
งวดก่อนเขาก็ได้ ได้ แปดห้า แปดห้า หลวงตาในวัดก็ได้เยอะ
ค่ะ
ได้ หกร้อย
อืม
บาท
โอ้โฮ
ใบหนึ่ง
แล้วก็เขาได้สามตัวหน้าอีก
เขาได้ สาม ตัวหน้า ได้ สิบ สิบเอ็ด ใบ
ค่ะอ่าท่านผู้ชมคะแอดมินนะคะกำลังจะคุยกับเจ้าของต้นตะเคียนนะคะเดี๋ยวให้แม่เล่านิดหนึ่งว่าต้นตะเคียนนี้แม่ได้มายังไงคะมาถวายกับทางวัด
อ๋อ แต่ก่อนน่ะค่ะ แต่ก่อนอยู่ในฝั่งห้วย
ถึงวันที่หนึ่งเด้อหลวงพ่อสวัสดิ์
แต่ก่อนอยู่ในฝั่งห้วยแล้วก็เป็นต้นไทรที่โอบอยู่
พ่อผู้ขาได้สร้างยามนี้เขาบอกจะเอาหยังมาท่ายามมันดำเขาก็ซักอย่างนั้น
ต้นไทรโอบอยู่ในฝั่งห้วยเลย ทีนี้ก็ ไปเห็น ไปเห็นแล้วก็คิดอยาก อยากจะเอาขึ้นจากน้ำ
อืมจะได้อันนี้มันจี
ก็ไปทำพิธีบวงสรวงแล้วก็เอาแมคโคร
ซักออกเอาเตรียมมาท่าให้น้ำดำแล้วว่าซักให้แน่
ขึ้น เอาขึ้นมา
ค่ะ
เลี่ยนซักเงี้ยละซุ
จากฝั่งห้วยขึ้นมาไว้ใน ใน ใน ในบนพื้น
ซักออกง่ายเจ้าหลวงตา
ค่ะ
ค่ะก็มาอยู่ในสวนหลังบ้านนี่แหละค่ะ
ว่าแต่ของเอา ของซักง่ายมาแต้ม
ค่ะ
ก็
เอาเงินหลวงตานี่
ทีนี้หลวงตาน่ะอยากได้ว่า อยากให้มาอยู่วัด
ค่ะ
เพื่อที่จะให้มีคนได้กราบไหว้บูชา จะได้มีคน อ่า เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรทำนองนี้
ช่วยสร้างวัด
ช่วยสร้างวัดเพื่อให้วัดได้มีชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็บังเอิญพอมาปั๊บก็เป็นที่สมใจอยู่ คือให้หวย แม่น แล้วก็ได้หวยกันมาสองงวดแล้ว
โอ้ย
รวยทั้งจังหวัดอีก
รวยกัน
งวดแรกได้เลขอะไรคะแม่ที่ถูกกัน
งวดแรกได้แปดเจ็ดค่ะ
แปดเจ็ด นะคะ งวดที่สองล่ะคะ
งวดที่สองก็ให้แปดห้า
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยค่ะ
รวยทั้งจังหวัด
รวยค่ะ
<chuckles> วันนี้ทำพิธีอะไรคะแม่
วันนี้ก็เพียงแต่ว่าอัญเชิญขึ้น ให้ไปอยู่บนแท่นปูนค่ะ ที่ลาดพื้นไว้แต่ก่อนอยู่ในพื้นอยู่ในดินนะคะ
ปกติอยู่ตรงดิน อ๋อ พอมีโชคก็เลยทำพื้นให้ใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ ชาวบ้านช่วยกันเรี่ยไรจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่เพื่อไม่ให้ตากฝนตากแดดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ค่ะแล้วแม่เคยตอนที่เอ่ออยู่ที่บ้านแม่แม่เคยเจอดีไหมคะ
ค่ะ
เคยเห็นไหมคะเจ้าแม่ตะเคียน
ก็ ไม่มี แต่แม่ไม่เคยเจอ แต่คนอื่นน่ะเจอ
คนอื่นเจอ เจอยังไงคะแม่
ค่ะ ก็คือเป็นร่าง
เป็นร่างเลย
เป็นร่างเป็นผู้หญิงที่เดิน
อ๋อ
พอตะโกนเรียกเขาไม่ เขาก็ไม่คุยด้วย เขาก็ไม่หันมามอง พอเดินตามไปสักพักเขาก็หาย
อันนี้เป็นตะเคียนคู่ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ เป็นพี่เป็นน้องค่ะ
เป็นชื่ออะไรคะแม่ตะเคียน
ตะเคียนเงินกับตะเคียนทอง
ค่ะ แล้วก็ขอให้แม่เล่านิดนึงเมื่อกี้ที่ว่าอะไรนะ ไม่มีน้ำเพราะแม่บ่น
อ๋อ
บ่นถูกแม่ตะเคียนทำโทษเงี้ยค่ะ
ไม่ถูกหวย
อ๋อ เอาเล่าให้ฟังนิดนึง
ไม่ ไม่ถูกหวย
ค่ะ
ไปเปิดน้ำที่จะรดสวน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปั๊มน้ำอยู่ติดกับ อ่า ต้นตะเคียน
ค่ะ
ก็ไปพอไปไปเปิดน่ะ ไปก็ไปบ่นว่าหวยก็ไม่ถูก ไม่มีเงินที่จะซื้อชุด อ่า มาถวายหรอก
ค่ะ
ก็พอไปเปิดน้ำ พอไปเปิดน้ำเสร็จน้ำไม่ไหล
ค่ะ
แต่ว่าไฟไฟฟ้าติดอยู่แต่น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลเลย
ค่ะน้ำไม่ไหล ทำยังไงก็ไม่ไหล ก็จนกระทั่งวันหลัง วันรุ่งขึ้นเช้าก็ไปขอโทษ
ค่ะ
ไปขอโทษว่าลูกพูดผิด พูดพูดเล่นหรอก ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อ๋อ
มีหรือไม่มีก็จะซื้อชุดมาถวายเหมือนเดิมนี่แหละ
ค่ะ
ก็ไปเปิดน้ำน้ำก็ไหล
โอ้ปาฏิหาริย์มากเลยค่ะแม่
<chuckles>
โอ้โห นี่ถูกแม่ตะเคียนลงโทษใช่ไหมคะบ่นก็ไม่ได้นะคะ
ก็คงอย่างนั้นละมั้ง
<chuckles> ห้ามบ่นใช่ไหมคะ <chuckles>
<laughs>
ให้โชคมา
ยายหม่ำแกพูดอยู่เนาะยายหม่ำกับโมโหเนาะ
ฮะ เออ มาบ่นก็ไม่ได้นะคะแม่ตะเคียนงวดนี้เขาได้เลขอะไรคะแม่
ยายหม่ำพูดอยู่ป้าหน่อยไปด่า
งวดนี้เขาได้หนึ่ง
ตัวนี้ป้าหน่อยแม่
หนึ่ง หนึ่งห้าสามค่ะ
หนึ่งห้าสาม
ค่ะ
ชื่อป้าหน่อย
งวดนี้หลังจากที่ทำพิธีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยายหม่ำเลย
โอ้ได้หนึ่งห้าสามนะคะท่านผู้ชมก็ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่แบ่งปันแนวทางแล้วก็เล่าเรื่อง
อันเพิ่นเพิ่นอยู่ในเตือนกันว่าป้าป้าหน่อยไปจมไปด่าไว้ที่เอาเสียขึ้นเห็นยังเขาตัดเอา
อ่าแม่ตะเคียนคู่แม่ตะเคียนเงิน
เดี๋ยวสูงไป
แม่ตะเคียนทอง
แม่ตะเคียนทองนะคะ อยู่ที่วัดอะไรนะคะ
เพิ่นน่ะเพิ่นบ่ถือเลยเออแม่น
หนองคล้าใต้
ค่ะขอบคุณแม่มากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยายหม่ำก่อน แม่น้องหมวยนะพูดอย่างนี้
ท่านผู้ชมก็ลองจดแนวทางดูนะคะ
ผลจะได้
เดี๋ยวแอดมินพาไปเดินดูแป๊บหนึ่งนี่
น้ำ
ย่างไปเปิดน้ำ
คนได้โชคอยู่นี่ค่ะ
ไปเปิดน้ำปั๊มน้ำมันก็อยู่หัน
งวดก่อนได้เยอะไหมคะคุณยาย
ก็มองนี่แล้วเขาก็ตัดเนาะเขาก็ตัดไว้ตัดไว้อันห้ามันบักหลายเขาก็ตัดไว้
ได้เลขอะไรนะ งวดก่อน แปดห้าถูกทั้งอำเภอ เอ้ยทั้งจังหวัด
บาทนี้
ยายได้เยอะไหม ไม่ได้เยอะ
เลยว่า เลขก็บ่ถือ ลอตเตอรี่ก็ซื้อจนบ่หลายเลขก็บ่ถือจะเอาเงินไสล่ะ
นี่คนถูก นี่นะคะคนถูกเยอะแยะหมดเลยนะคะ
อัน ซื้อ ชุดมาถวาย
ก็ นี้แม่ขึ้นไปเห็นเลขอะไร
บัดนี้ก็ไปเปิดน้ำเปิดก็บ่ไหล
เห็นห้าสามที่ต้นเลยนะ
ไปหิวน้ำในถังหมดตั้งเจ็ดแปดถังอ่ะก็บ่ไหล
ค่ะ นี่นะคะ แม่ตะเคียนคู่เดี๋ยวแอดมินพาเดินไปแป๊บหนึ่งนะคะ
พ่อใหญ่ใบก็บ่ได้กิน
หลังจากที่ถามเจ้าของเลยนะคะ ท่านก็นำมาถวายให้กับทางวัดเพื่อที่จะสร้างวัดนะคะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่นะพระเขาจะมองไกลๆแล้วก็เห็นเลขเองนะคะ ที่ต้นนะคะ ไม่ได้ไปดูใกล้เลยนะคะ แล้วเขาก็ได้เลขจากพระที่เห็นเลขจากบนต้นตะเคียน เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านส่องดูตัวเลขตั้งจิตตั้งใจขอพรนะคะสองงวดติด แปดเจ็ดนะคะ แล้วก็ แปดห้าตรงๆนะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอด เองนะคะ ดูเองว่าเห็นเลขอะไร ถ้าเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ นี่นะคะ พอดีแอดมินมีเวลาน้อย เดี๋ยวพาส่องแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็ทำพิธีนะคะ เดิมก็คืออยู่ตรงพื้นนะคะท่านผู้ชม วันนี้หลังจากที่เขามีโชคสองงวดติดก็เลยทำพื้น แล้วก็ยกขึ้นมาด้านบนนะคะ แต่ที่สำคัญเมื่อกี้เขาเห็นบนนี้นะคะ แม่นิดดวงเฮงนะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งสามห้าเนี่ยหนึ่งสามห้า ท่านผู้ชมลองดูว่าเห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ ก็ไลฟ์สดให้ดูกันสดๆเลยนะคะ พอดีแบตกำลังจะหมดนะคะแอดมินก็คงไลฟ์สดได้เพียงแค่แป๊บเดียวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่แบตจะหมดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับแอดมินด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านดูเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปนะคะแม่ตะเคียนใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ถูกไฟไหม้ เดี๋ยวก็รอชมคลิปนะคะท่านผู้ชม ก็ลองดูว่าท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรนะคะ ให้โชคมาแล้วสองงวดติดก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ